สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน ตำแจ่วครับ ตำแจ่ว ตำน้ำจิ้ม เฮ็ดไก่ นึ่งไก่พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา มีบรรยากาศเคลียร์คอ คอเคลียร์ด้วยเสียงดนตรีเบาๆ นะครับ ตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่ว ตำละเอียดแล้วก็เอาปลาแดกลงไป ปลาร้า ฝาแดง ไผตำกะแซ่บ เอ้า ไผตำกะแซ่บพี่น้อง เทลงไป ผงนัวครับ ผงนัว เป็นตาอุ่นใจบ่พี่น้องว่า เทลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เติมด้วย เติมด้วยชูการ์ เพิ่มรสหวาน ยั่ว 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 ได้บรรยากาศพี่น้อง บ่อยู่ไส อยู่ศูนย์การเรียนรู้คือเก่าครับ น้ำจิ้มอัวรัวเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ซิม ขาดบักนาว ขาดบักนาว จะบีบบักนาวใส่จักหน่อย อันนี้เฮาสิเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนึ่งไก่นะครับ โอ้ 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 เฮีย เฮีย บ้านๆ เลยเด้อครับพี่น้อง อย่าซีเรียส บีบลงไป ใส่เปลือกบักนาวนำ จั่งหอม บีบลงไปครับ เอารสเปรี้ยวหวาน บีบลงไป เอาไหม เอาไหม โคเล่ โคเล่ไหม พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ โอ้ เป็นตาคำข่าวตุยบ่ครับนี่ ซิมไหม ซิมไหม สุดยอดพี่น้อง พี่น้องครับ อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศกองฟืนกองไฟ ตำน้ำจิ้มเมื่อกี้นี่ ตำน้ำจิ้มกินกับนึ่งไก่ครับ เปิดหม้อ นี่ครับ อู้ เป็นตาแซ่บเลยครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อครับ พี่น้อง หลังจากที่ตำแจ่วแล้วแล้วครับ นึ่งไก่กะสุกพอดี คุณครูกำลังตักเลยครับ คุณครู แซ่บบ่ แซ่บบ่
หอมหอมพี่น้อง
หอมหอมหอม เบิ่งครับ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ว้าวสิ เออ หอนหอนหอน
โอ้ ศูนย์การเรียนรู้พี่น้อง ฝนบรรยากาศฝนตกลิ้นได้ คุณครูแพมว่าไง
เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ
มาเด้อ เอิ้นพี่น้องนะ เอิ้นพี่น้องนะ
มากินนำเดียว
เพิ่นมากินนำเดียวเพิ่นว่า พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับ แล้วแล้วอาหารมื้อนี้ซ้ำหน้า ซ้ำหน้า บรรยากาศ ได้ขนาด เจ๊ เจ๊
กำลังจะนุ่ม
กำลังจะ
เออ พี่น้องกินข้าวแน่นี่
พี่น้องเอ้ย กินข้าวได้ข่อยยังย่านฟ้าย่านฝนเด้อมื้อนี้เด้อ
ฝนกะตก ย่านกะย่าน โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พุ่น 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 มา มา มาครับ ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้